สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาทำสูตรนะคะ กระตุ้นนะคะช่วยให้พริกของเราเจริญเติบโตเร็วแข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะติดดอกติดผลนะคะ แตกยอดแตกใบมาเยอะๆเลยนะคะสำหรับพริกนะคะที่ปลูกนะคะในกระถางแบบนี้นะคะ หรือว่าจะปลูกในแปลงลงดินหรือยังยังไงนะคะ ก็ นำสูตรนี้นะคะไปบำรุงได้เลยนะคะสำหรับพริกปลูกใหม่ๆแบบนี้นะคะ เราก็ต้องนะคะ บำรุงให้ต้นพริกเจริญเติบโตเร็วแข็งแรงนะคะ ไม่เฉพาะต้นพริกนะคะคุณผู้ชมพืชผักสวนครัวนะคะ เช่นพริกมะเขือนะคะพวกมะนาวพวกต่างๆนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ นำสูตรนี้ไปบำรุงได้เลยนะคะบำรุงให้ต้นไม้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตเร็วแข็งแรงนะคะ เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ปลอดสารพิษค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชผักสวนครัวนะคะแม่วีก็จะมาแนะนำให้ใช้สูตรนี้เลยนะคะ เป็นสูตรง่ายๆค่ะอ่ะ ตามแม่วีไปดูเลยนะคะ ว่าแม่วีใช้สูตรไหนนะคะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะที่แม่วีจะต้องใช้นะคะ ก็จะมีนะคะแม่วีก็จะใช้เป็นข้าวเนาะข้าวเย็นที่เหลือนะคะ เราก็นำมาบำรุงต้นไม้นะคะอ่าสำหรับข้าวก็จะมีวิตามินนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผงชูรสนะคะสำหรับผงชูรสก็จะมีกรดอะมิโนนะคะ จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ซึ่งจะช่วยในการกระตุ้นการติดดอกออกผลได้ดีนะคะ แล้วก็ยังจะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ มีใบที่เขียวงามนะคะ แล้วก็จะมีเปลือกไข่ค่ะสำหรับเปลือกไข่ก็จะมีแร่ธาตุมากมายนะคะ ก็เช่นแคลเซียมนะคะ ซึ่งจะทำให้ต้นไม้นะคะ ต้นพืชนะคะโตเร็วแข็งแรงนะคะ แล้วก็จะมีโพแทสเซียมนะคะ เร่งการเจริญเติบโตนะคะ ของรากใบผลนะคะ ก็จะทำให้นะคะต้นไม้เขียวงามนะคะ ถ้าเราใช้ในพืชผัก กินใบนะคะ ก็จะทำให้มีใบกรอบนะคะ แล้วก็จะมีฟอสฟอรัสนะคะ ช่วยในเรื่องของการออกดอกนะคะ แล้วก็ทำให้ติดผลเร็วนะคะทำให้ดอกไม้ที่ ออกดอกสวยงามนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็จะมีพวกวิตามินบีรวมนะคะ ซึ่งจะช่วยบำรุงรากนะคะ กระตุ้นให้ติดรากเยอะนะคะ และยังจะช่วยในการเร่งดอกเร่งผลด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะสำหรับน้ำซาวข้าวก็จะมีวิตามินนะคะ ซึ่งจะใช้ในรดทุกวันเลย ก็จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ เจริญเติบโตเร็วงอกงามนะคะ แข็งแรงออกดอกได้ดีนะคะ จากนั้นแม่วีก็จะนำข้าวนะคะอ่าข้าวมาตำเลยนะคะ จากนั้นก็นำเปลือกไข่นะคะมาตำด้วยค่ะผสมไปเลยนะคะ จากนั้นก็เติมนะคะน้ำซาวข้าวลงไปเลยนะคะหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ทำการบด คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นให้เติมนะคะผงชูรสนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ เร่งดอกเร่งผลเร่งเขียวเร่งงามนะคะ ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นก็เตรียมน้ำเปล่าสิบลิตรนะคะแล้วก็นำนะคะปุ๋ยของเรานะคะผสมไปในน้ำเปล่าสิบลิตรเลยนะคะ จากนั้นก็นำไปราดรดนะคะต้นไม้ต้นไม้ต้นพืชนะคะที่ กำลังจะเจริญเติบโตนะคะให้โตเร็วนะคะ ก็นำปุ๋ยนะคะมาราดรดเลยนะคะสำหรับเวลาในการราดรดนะคะก็ช่วงเย็นๆนะคะซึ่งจะทำให้ต้นไม้ต้นพืชของเรานะคะได้รับสารอาหารนะคะมากมายเลยนะคะนี่ค่ะ สำหรับต้นพริกนะคะที่ปลูกปริมาณเยอะๆแบบนี้นะคะปลูกเป็นสวนเป็นแปลงแบบนี้นะคะเราก็สามารถราดรดได้เลยนะคะ กระตุ้นให้เจริญเติบโตเร็วออกดอกเยอะๆนะคะ ราดรดไปเลยนะคะ สำหรับมะนาวนะคะเราก็ใช้ได้นะคะ รดไปเลยนะคะบริเวณนะคะ ต้นมะนาวนะคะซึ่งจะช่วยในการนะคะเร่งการเจริญเติบโตนะคะติดดอกติดผลมาเยอะๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเป็นสูตรง่ายๆนะคะ ค่ะสำหรับสูตรนี้และวิธีนี้นะคะเป็นการนะคะช่วยในการบำรุงต้นไม้ต้นพืชของเราให้เจริญเติบโตเร็วแข็งแรงนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นพริกต้นมะเขือต้นมะนาวต้นพืชผักสวนครัวต่างๆนะคะเราก็สามารถนะคะนำสูตรนี้นะคะไปบำรุงได้เลยนะคะเร่งการเจริญเติบโตให้กับต้นไม้ต้นพืชนะคะต้นไม้แข็งแรงโตเร็วรากแข็งแรงนะคะมีใบที่เขียวงามนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ